อ่ะ
ทำไมอะคะ
เอาไปหยอดกระปุก
โอ้ยไม่อยากกระปุกได้หรอมีเงินให้หยอดกระปุกให้ตลอดเลยขอบคุณนะ
ใช่ ครับผม
ไปค่ะเราไปช้อปปิ้งกัน
ได้ซื้อขนมก่อน
ครับที่รัก วันนี้ลิลลี่ให้เธอบอกว่ากินขนมเยอะๆเลยแค่วันนี้นะเลือกเลยอืมที่รักอยากได้เลยที่รักเลือกเลย
เหรอ พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเอาอีกได้ไม่เป็นไรเอาอีกเนี่ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยเอาไปทั้งหมดที่รักนี่
เออ
นี่โอเคไหม
เออ
เฮ้ยอึ้งอะดีนี่ตามใจเหรอ
อ่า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 เยอะนี่ทำไมวันนี้กินขนมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าตามใจที่รักทำงานเหนื่อยลิลลี่ก็ต้องตามใจว่าที่รักชอบกินขนม ที่รัก it's okay I can pay ลิลลี่จ่ายให้เดี๋ยวลิลลี่เลี้ยง ลิลลี่หานี่นี่
อ๋อเลี้ยงด้วยกันนี้
ใช่เลี้ยงได้เงินนี้เนี่ยที่รักเลี้ยงลี่มาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ลิลลี่ขอเลี้ยงกลับนะ
โอเค โอเค
ขอบคุณนะคะที่รัก
จ่ายไปค่ะ
เอาไป
ฮะ
ให้
ให้เงินเราด้วย ขอบคุณนะ
ให้ครับที่รัก
ที่เหลือ
ที่เหลือลิลลี่เก็บ ของลิลลี่ไม่ใช่หรอลิลลี่ให้นะลิลลี่แบ่งให้ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เอาไปกินข้าว